สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอเราเนี่ย ท่านเป็นผู้ชำนาญนะครับในการอ่านไพ่นะใครต้องการดูไพ่ยิปซีนะ ฉบับแบบสูงสุดพิเศษนะ ไพ่พลังจิตชั้นสูง โดยมีท่านอาจารย์โอมาดูเหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว
ชมรม
นะ ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์ออกไปแซ่นะ เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละ 9,999 แชร์ อย่าลืมครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,900 นะ 99 แชร์ครับผมนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้เราด้วยนะคะ เพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถาม
กดเชียร์
ก็ลุกไปสิปะลุกไปเลย มาครับนะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะครับ นะเข้ามากันได้ครับ นะกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เข้ามากันได้นะครับนะดูที่คำว่าสดครับนะถ้าจะถามอะไรถามได้หนึ่งคำถามนะครับในเวลาตอนนี้ เข้ามากันได้นะครับนะ นะเข้ามากันได้นะครับ ดูที่คำว่าสดนะครับนะเราก็มาเล่าเรื่องนะเรื่องวันนี้ก็เล่าเรื่องถึงอำนาจของ เลขนะที่กำหนดท้ายแล้วก็ดวงดาวนะเลขแต่ละตัวเนี่ยแทนดาวนะครับนะ คือถามว่าทำไมเลขมันมีอิทธิพลกับเราไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนเลขรถเลขอะไรเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเรานะครับเพราะว่า ในนั้นนะมันมีดาวซ่อนอยู่ดาวดีดาวร้ายนะซ่อนอยู่นะ ถ้ามันมีดาวร้ายเนี่ยมันมีเสียนะอย่างเช่น7กับ7กับ
7 กับ 3
7 กับ3 อย่างเงี้ยนะ มันก็เสีย
7 กับ6
อืม
7กับ6นี่ก็เป็นคู่แบบ ทุกข์ระทมขมขื่นเรื่องความรักนะคะ
อืม อืม อืม
เป็นคู่ศัตรูด้วย
อืม ก็เข้ามากันได้นะครับนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะก็ตามที่เล่ามาครับนะกดแชร์ออกไปครับแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ต้องไปเลื่อนถังดูอะ
นะ
เรามีตัวอะไรออกมาวะ
อะไรนะ
แล้วมีตัวอะไรออกมาวะ
ไม่มี
ไปเลื่อนถังดูแล้วฉีดน้ำเข้าไปปะ
เออ
จริงปะ
จริงเนี่ยโกหกทำไมอ่ะ
แล้วทำไมไอ้นั่นมันมาจากไหนอะ
อะไร
ล่อถังเลยปะ
เออ
หรอ
เออ
แล้วทำไมมันมาจะเอกโอจังเลยวะที่ท็อปหาง
มันชอบคนกลัวคนไม่กลัวมันไม่ชอบเพราะเดี๋ยวมันตายเออ
มันรู้ด้วยใช่ไหม
รู้มันรู้ถ้าคนแบบมีนิสัยขี้กลัวมันจะรู้ทันทีแต่ถ้าคนไม่กลัวมาเนี่ยมันรู้เลยว่าไม่กลัวคนแบบเนี้ยตีตายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะ มาครับกดแชร์ออกไปนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ ถามว่าทำไมอิทธิพล เลขบัตรประชาชนท้ายเนี่ยถึงได้พาเสียนะพาเสียนี่ก็คือ73อย่างเงี้ยมันทำให้เดือดร้อนทำให้ไม่มีเงินนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่73ผู้ทะเลาะวิวาทผ่าตัดอุบัติเหตุ
มาแล้วไหนชื่ออะไรจ๊ะ
ผ่าตัดอุบัติเหตุ
มุก หนูตัดสินใจจะเรียน
มุก
รัฐศาสตร์
หนูตัดสินใจที่จะเรียนรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองมันพอจะไปได้ไหมคะหรือจะเรียนเกี่ยวกับภาษาอันไหนจะไปรุ่งกว่ากันคะ จะให้ไปเดียวตอบเนี่ย
ถ้าภาษาผมว่านี่เน้นภาษาอังกฤษได้แต่ถ้ารัฐศาสตร์ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่าถ้าว่าไอเนี่ยหัวทองทองเนี่ย น่าเป็นฝรั่งนะ น่าเป็นฝรั่งมากกว่าผมมองแล้วนะน่าจะเป็นพวกแบบอังกฤษใช่ไหมภาษาอังกฤษนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองว่าไปถึงไอเนี่ย
มากกว่า
เกี่ยวกับการรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ที่จะไปเป็นนักบริหารผู้บริหารได้ในอนาคตเหมือนกัน
อืม
นักปกครองอะไรเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักรพรรดินีนะคะก็เป็นผู้นำฝ่ายหญิง
อืม อืม อืม
แต่โอ้ว่าอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วแต่ท็อปอะท็อปเราบอกว่าเป็นภาษาดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่นะคะชอบอะไร
ก็แล้วแต่ หัวฝรั่งนะ
แล้วคราวนี้คือข้างล่างเนี้ยจะบอกว่ามัน ดูได้แค่ใบเดียว
อืม
มาดูส่วนตัวไหมถามนะคะได้นะคะคำถามละ100 บาทนะ
แล้วแต่ไปครับไปต่อ
เอิร์ธ23 ปีสมัครงานไว้จะถูกสัมภาษณ์งานในอาทิตย์นี้ไหมครับ
เดี๋ยวดูให้สมัครงานไว้ยังไม่ได้งานนะครับนะในอาทิตย์นี้ว่างตรงอ่ะนะไพ่ว่างั้นนะ3 วันเนี้ย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ
999 แชร์
9,999 แชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อแบรนด์
ชื่อเล่น
คำถาม
คำถาม
ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการในรอบนี้นะ
ดูครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
อืม
ใครอยากรู้เรื่องอะไรไพ่ยิปซีตอบได้การงานการเงินความรัก
อืม
โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันดูข้างหน้านะคะ ข้างหน้านี้ดูเรื่องนี้นะคะแล้วก็ ใครอยากดู ส่วนตัวทักแชทมามีค่าครูถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
อะไรนะรถเหรอ รถต่างเข้าออก14 วัน เมื่อไหร่
ไม่รู้จังหวัดอะไรไม่ใช่จังหวัดว่าไม่ใช่ที่นี่แน่
ทำไมโอนหน้าแบนอย่างเงี้ย
นี่ไงใหม่อาการภาวะมันหนักไง ภาวะมันหนัก
แค่เชียงใหม่ที่เดียวเหรอ
ไม่ใช่ที่ที่เดียวมันมี3จังหวัดชายแดนมี7จังหวัด
กำลังจะกดเข้าไปดูอ่ะ
มีตากมีหลายที่ที่ยังหนักอยู่ มาครับนะ
อยากรู้ว่าอยากรู้หาได้ที่ไหน้อะข่าว
โอ ย เยอะแยะข่าว
search เอาเหรอ
ติดตามช่องที่เขามีข่าวไว้สิ
โอ้ก็ติดตาม บอกข้างหน้านี้ไม่ได้แล้วติดตามได้บ้างว่าติดตามนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป
แต่ พอมันเด้งขึ้นมาโอ้ไม่ได้กดเข้าไปดูไง เออ23 ปีไปแล้ว
ดูไปแล้วนะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามอย่าง7กับ3เนี่ยมันตีกันเองข้างในนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
เลข 80
ทะเลาะวิวาทผ่าตัดอุบัติเหตุ ของหาย เป็นไปได้ถึงไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะภัยธรรมชาติอ่ะ
เอาละหมดเวลาลงแล้วนะเดี๋ยวจะโฆษ
หมดแล้วเหรอ
ณาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปละนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับเอาละนะก็หมดเวลาลงแล้วถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็ไปติดต่อใน inbox แล้วก็ ทาง Facebook นะที่ให้ไว้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ